สวัสดีค่ะ ฝึกวันที่ตอนเช้าๆ <laughs> ก่อนใครเลยนะคะ I dag er det fredag tjuefjerde desember. I dag er det fredag tjuefjerde desember. วันนี้คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม วันนี้คือวันคริสต์มาสนะคะ วัน วันที่เขาเฉลิมฉลองกัน วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมเนี่ย ภาษานอร์สเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ julaften julaften นะคะ วันนี้ก็คือทุกๆคนทุกๆครอบครัวก็จะเฉลิมฉลองกันด้วยอาหาร julemat นะคะ ก็อาหารคริสต์มาสก็เป็นพิธีเป็นเทศกาลชาวคริสต์นะของชาวคริสต์นะคะ ที่นี่ก็จะเฉลิมฉลองวันนี้ก็สำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่ก็จะได้เห็นว่าอาหารคนนอร์สเนี่ยเขากินยังไงเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ แต่ว่าก็จะมีอีกหลายๆคนก็คงจะไม่มีเวลามาดูคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเข้าใจว่าวันนี้คือวันที่วุ่นวายมากๆนะคะ แต่ยังไงก็ขอให้มีความสุขนะคะ อ้าว เดี๋ยวประโยคต่อไปค่ะ I morgen er det lørdag. I morgen er det lørdag. พรุ่งนี้คือวันเสาร์ I overmorgen er det søndag. I overmorgen er det søndag. แล้ววันมะรืนนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์ค่ะ I går var det torsdag. I går var det torsdag. เมื่อวานนี้เป็นวันพฤหัสบดี I forgårs var det onsdag. I forgårs var det onsdag. วันก่อนนี้ก็คือวันพุธค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้นะคะ เราอวยพรเป็นภาษานอร์สว่าสุขสันต์วันคริสต์มาส เราพูดว่า God jul นะคะ God jul alle sammen. Ha det!